เนื่องในวันคเนศจตุรถีจึงขอพาท่านนมัสการองค์พระพิฆเนศจำนวนสองแห่งด้วยกัน แห่งแรกอยู่บริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครจัดถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีการนำองค์พระพิฆเนศปางศรีมยุเรศวร ซึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศทรงนกยูง เป็นปางที่ขจัดอุปสรรคปัญหาด้านความรักให้ความสมหวังและประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพาท่านไปยังวัดเทพมณเฑียรนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆวัดสุทัศน์นะครับ โดยเราจะแวะเติมพลังที่หมูปิ้งร้านอากงนะครับ ร้านนี้จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ผสมกับหมูย่างที่ย่างกำลังร้อนๆ ราดด้วยกระเทียมเจียวและพริกไทยนะครับ หมูจะค่อนข้างน่าทานนะครับ ก่อนเข้าวัดเทพมณเฑียรนะครับ ท่านควรซื้อดอกไม้และผลไม้เพื่อบูชาเทพเจ้านะครับ โดยวัดเทพมณเฑียรนะครับ อยู่ภายในโรงเรียนภารตวิทยาลัยนะครับ เป็นอาคารตรงกลางนะครับ โดยทางขึ้นจะอยู่บริเวณด้านขวามือของอาคารตรงกลางนะครับ ซึ่งจะมีลิฟต์ไว้บริการนะครับ หรือท่านจะเลือกเดินขึ้นบันไดก็ได้นะครับ มีการแต่งกายนะครับที่เหมาะสมนะครับ และบริเวณทางระหว่างชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเป็นจุดวางรองเท้านะครับ โดยชั้นที่สองเป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับของทางวัดนะครับ และเป็นอาคารสำนักงานของทางวัดเพื่อนะครับสำหรับติดต่อกิจการงานภายในวัดนะครับ และเราก็กำลังจะขึ้นบริเวณชั้นที่สามนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่มีเทวรูปของเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ โดยบริเวณทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นองค์ของพระแม่ทุรคานะครับ ที่เราจะเห็นก่อนเลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะ จากนั้นนะครับให้ท่านนำถาดนะครับ มาใส่น้ำอ้อยและดอกไม้ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีคาถาบูชาองค์พระพิฆเนศของทางวัดนะครับ เพื่อให้เราบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วเราก็นำดอกไม้และน้ำอ้อยที่เตรียมไว้มาสวดขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับ โดยวันนี้นะครับเป็นวันจตุรถีนะครับ มีการสวดบูชาองค์พระพิฆเนศของทางวัดนะครับ เมื่อเราอธิษฐานและบูชาองค์พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำดอกไม้และน้ำอ้อยนะครับ เดินไปมอบให้กับทางพราหมณ์เพื่อให้ทางพราหมณ์นำน้ำอ้อยและดอกไม้ไปบูชาองค์พระพิฆเนศต่อไปนะครับ ก่อนจะกลับนะครับ ทางวัดมีขนมลาดูมอบให้เราเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ โดยวัดเทพมณเฑียรนะครับ มีเทพองค์ประธานคือพระนารายณ์นะครับ และมีพระแม่รัศมีนะครับ นอกจากนี้ยังมีเทพเจ้าองค์ต่างๆ เช่นพระพรหมนะครับ พระกฤษณะนะครับ รวมทั้งพระศิวะ พระหนุมานนะครับ และเทพเจ้าองค์ต่างๆของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ขอเชิญท่านมาวัดเทพมณเฑียรครับ